คุกคามจากบริษัทอุตสาหกรรม และโดยการสนับสนุนของรัฐ ในการใช้เทคโนโลยี กฎหมาย นโยบาย เข้ายึดครองเมล็ดพันธุ์ ที่ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์จากการขายเมล็ดพันธุ์ แต่ขยายไปถึงทุกส่วนที่มาจากเมล็ดพันธุ์นั้น เครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกประเทศไทย เครือข่ายอิสรภาพทางพันธุกรรม เครือข่ายเมล็ดพันธุ์ลุ่มแม่น้ำโขง พร้อมด้วยเครือข่ายพี่น้องผู้บริโภค และผองเพื่อนเกษตรกรทั้งหลาย ได้ตระหนักถึงผลกระทบ และภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของพันธุกรรมท้องถิ่น อันเป็นต้นทางของการทำเกษตรที่ดี ที่จะนำไปสู่การมีอาหารที่ดี และการมีสิ่งแวดล้อมที่ดี พันธุกรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย เป็นรากฐานสำคัญในการสร้างหลักประกันความมั่นคงทางอาหาร และการสร้างเศรษฐกิจของเกษตรกร และชุมชนภายใต้การเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ จึงขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันณที่นี้ว่า
เราขอยืนยันสิทธิเกษตรกร ในการเป็นเจ้าของและใช้ประโยชน์ทรัพยากรพันธุกรรม เพื่อการอนุรักษ์ให้เกิดความหลากหลาย การปลูกและผลิตอาหาร การใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน โดยไม่ถูกคุกคามจากนโยบายและกฎหมาย สิทธิบัตรที่ไม่เป็นธรรม เราจะสร้างความร่วมมือระหว่างกลุ่มเกษตร ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ด้วยฐานทรัพยากรเมล็ดพันธุ์ที่หลากหลายของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยการสร้างความร่วมมือและเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มเกษตรกรในภูมิภาค ในการเก็บรักษาพัฒนาพันธุ์ และใช้ประโยชน์ทรัพยากรเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น เพื่อการปรับตัวและรับมือการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ และเพื่อการดำรงวิถีชีวิต และสืบทอดวัฒนธรรมของชุมชน เราจะสนับสนุนการคุ้มครองพันธุ์พืชท้องถิ่นโดยชุมชน โดยการสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน และกลุ่มเกษตรกร ในการขึ้นทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชภายในท้องถิ่น เราจะให้ความสำคัญกับเกษตรกรคนรุ่นใหม่ ในการเชื่อมโยงร่วมมือกับคนรุ่นพ่อแม่ เพื่อปกป้องทรัพยากรพันธุกรรม ในท่ามกลางที่เกษตรกรและชุมชนเกษตรกรรมเต็มไปด้วยผู้สูงวัย คนรุ่นใหม่เปรียบเสมือน เมล็ดพันธุ์แห่งอนาคต การเกษตรของระบบเกษตรกรรมยั่งยืน ที่จะต้องสนับสนุนให้งอกงามเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป เราจะสร้างความร่วมมือระหว่างกลุ่มเกษตรกร เกษตรกรรุ่นใหม่ กลุ่มผู้บริโภค องค์กรภาคประชาสังคม นักวิชาการ สื่อมวลชนและหน่วยงานภาครัฐ ไม่ใช่แค่ความร่วมมือภายในประเทศ แต่จะขยายความร่วมมือไปสู่ระดับภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ในการปกป้องทรัพยากรเมล็ดพันธุ์ท้องถิ่น